อ๋อขอบคุณมากนะครับ เรามาพี่ต้นครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
วันนี้รู้สึกดีมากครับที่ได้มาเจอทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เราก็ไม่ได้ออกงานด้วยกันบ่อยเนาะ
ใช
สองคนนี้
นี่ก็ ออกมานี่ก็เพลงแรกเลยหรือเปล่าที่เราร้องด้วยกัน3คน
ใช่ใช
ใช่ค่รับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะฮะก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วม แสดงคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทางทีมงานด้วยนะครับที่เชิญพวกเรา AF มานะครับผม ฮะ อ๋อแล้ววันนี้เราก็จะมีของมาประมูลนะครับผม เดี๋ยวกำลังมานะครับผม ขอดนตรีประกอบไหมครับ
นี่เลยนะครับ เป็นเสื้อที่มีลายเซ็นของพวกเราทุกคนเลย
ครับผม ฮะ
พี่โบมาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยครับ
สถานการณ์ไม่ค่อยดีพี่ผมให้
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรีด blocking นี่ทำไมอ่ะเอาเดี๋ยวขอโทษอะไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่
อะไรนะ อะไรนะคะ
ต
อ๋อมันยืมไม่ได้
อนแรกก็นึกว่ากรี๊ดเรา
แล้วเป็นไงสรุปหน้าแตกไหมล่ะ
ไม่ใช่ไง เอายังไงครับมีพิธีกรอะไรมาไหมครับพี่ครับ
พี่ตี
จะไม่มีพิธีกรมาเลยเหรอครับ
เราก็ประมูลกันเองแล้วก็เอาตังค์นี้ค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอทำหน้าที่แทนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ
เย้
เฮ้ยหล่อว่ะ
ถึงหน้าตาพี่ไม่ดีนะพี่แต่หัวใจพี่หล่อมากเลย
เกือบจะไม่เข้าหูแล้ว เฮ้ยแต่นายก็เตะบอลเก่งนะนายนะ โอเค
เดี๋ยวนะ
อ่ะอ๋อ เอาไว้ก่อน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 ตอนนี้เรามาประมูลเสื้อกันดีกว่าครับผม อ่ะอยากจะบอกว่าเสื้อตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงครับแต่ละคนครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาซับเหงื่อน้องๆทุกคนนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มีลายนอกจากมีลายเซ็นแล้วเราจะเอามาแบบคลุกเคล้าน้องๆให้มีกลิ่น นิดๆบ้าง
ไอ้ยา ไอ้ต้นอ่ะไอ้ต้นอ่ะใจเย็นอ่ะต้นอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
อันนี้จะมีกลิ่นโลชั่นนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเหงื่อแบบผู้ชายผู้ชายอะไรนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาช่วยประมูล
เมื่อกี้พี่โบเพิ่งทาโลชั่นมาเพื่อจะเอามาลูบลายเสื้อโดยเฉพาะ
โอ้ยเดี๋ยว18 บวกนั่นนาย เด็กเยอะนะครับเด็กเยอะอ่ะเรามาประมูลดีกว่าอ่ะแต่ละคนก็มีลายเซ็นตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับผม
ก็
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ดี
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่าครับ
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ดีคะ
ใครคิดว่าแบบว่าคนแรกมาเนี่ยแล้ว โดนเลย ยกมือเลยครับยกมือเลยครับ
อ่ะ
300,000ไม่ใช่
5,000เริ่มที่ 5,000 ครับผม
เริ่มที่ 5,000 มีใครสู้ไหมคะสู้ไหมคะ 5,000 ค่ะ
นับเลยครับนับเลยนะครับ
5,000 ครั้งที่หนึ่ง
ต่อนับเลยอ่ะ
6,000 ค่ะน้องกระปั้นน้องกระชาค่ะ 6,000
6,000 นะครับ
6,000 นะครับ
บ้านพี่ตี
6,000 บ้านตี
ขอบคุณครับ 6,000 นะครับ 6,000 ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่
ตรงนั้นครับเท่าไหร่ครับ
8,000
โอ้โห 8,000 บ้านใครครับ อ๋อบ้านต้น
บ้านพี่ต้นนะครับบ้านพี่ต้น
มาเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อต้น
โอ้โห
เหงื่อต้น
ไอ้ยา
เดี๋ยวใครเรสนะคะขึ้นมาเราก็จะเดินไปซับให้ถึงที่เลย
โอ้โห 10,000 บ้านพี่ตีครับ
เดี๋ยวนะคะบ้านตีค่ะ 10,000 บ้านตีโอ้ยพระคุณ
โอ้โห
พระคุณ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> มีไหมครับ 10,000 ครั้งที่หนึ่งครับผมเท่าไหร่ครับ
10910 นะครับ
910
เดี๋ยว มันมีความในอะไรหรือเปล่า
ทำไมมันมีอะไร 10910
อันนี้เป็นเลขหวยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ ทำไมต้องเป็นเลขนี้ครับ เอ้ยคชาเคลียร์ดิคชาเคลียร์ดิเอาพูดอะไรกัน
12,000
อ๋อ V9 V10
อ๋อ จ้าจ้าจ้าโอจ้า V9 V10 เช็คกันเองไหมลูก
โอ้ยงงเว้ยเฮ้ย
12,000ค่ะทางนี้ 12,000 บ้านตี 12,000 นะคะ
12,000
บ้านน้องเต่าเท่าไหร่นะคะ 12,000 12,000
1230
1
1230
00
บ้านครับผม
บ้านน้องเต๋า บ้านต้นเท่าไหร่นะคะ
20,000
20,000 บ้านน้องต้น
โอ้ย เอาไปเลยดีกว่าครับอย่างเงี้ย
20,000 ครั้งที่หนึ่งครับ
นับเลยครับ 20,000 ครั้งที่
2ไม่มีใครนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
สุดท้ายนะฮะ
มีไหมครับ
ชิ้นเดียวนะครับวันนี้
2 นิดนิด
มีไหมครับ โอเคฟันธงเลยไหมฟันเลยไหม
ฟันเลยไหมครับ 20,000 นะฮะ
20,000 ครั้งที่3ครับผม
20,000 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
บ้านพี่ต้นนะครับ
ก็ขอบคุณที่มาร่วมกันทำบุญนะคะขอบคุณบ้านน้องต้นมากน้องต้นมีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมดู คอนเสิร์ตของพวกเราแล้วก็ยังด้วยช่วยทำบุญมาช่วยประมูลเสื้อด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณบ้านต้นด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนนะครับช่วยขึ้นมารบกวนช่วยขึ้นมารับเสื้อหน่อยครับผม แล้วเดี๋ยวให้ ศิลปินของท่านเองเนี่ย จูบปากสักทีหนึ่ง
นี้ติดเลนเกาหลี
อ๋อเราขอโทษอาจจะให้กอดสักทีหนึ่งโอเคขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
เสียดายไหมพอรู้ว่ามีกอดอะเสียดายไหมล่ะ
ใช่
มาอย่างครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตรีบนิดนึงนะพอดีคืนนี้มีแมนยูกับนิวคาสเซิลนะครับคืนนี้
แล้วเรามั่นใจว่าแมนยูจะชนะ
ต้องแมนยูอยู่แล้วพี่
ใช่ไหม
นี่เขาแฟนแมนยู
อ๋อ
เดี๋ยว
พี่ตีนิวคาสเซิล
เดินหนีนี่ยังไงนี่แฟนใครครับ
อ๋อเชลซี
เชียร์อะไรครับเต่าเอ้ยคชาเชียร์อะไรครับ
เชลซีครับ
อ๋อเชลซีนะฮะผมอ่ะต้นเชียร์อะไรครับ
เชลซีเหมือนกัน
โอ้
ตัวแทนใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวดู
เดินมาพร้อมเงินสดนะคะเดี๋ยวให้น้องต้นมอบด้วยตัวเองแล้วก็กอด
คืน อ่ะถ่ายรูป
ฟัดใหญ่ๆ
เดี๋ยวกอดน้องหรือพี่น้องแล้วกันเดี๋ยวกอดน้องเขาสักทีแล้วกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ครับ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับของน้องๆ AF นั่นเองนะคะแล้วก็เรามีนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะคุณชาตรีศรียภัยนะคะรับมอบ เงินประมูลของรักของหวงในครั้งนี้ด้วยเท่าไหร่นะคะ
20,000 บาทจ้ะ
20,000 บาทขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคไหมคะได้ก่อนเนาะโอเคนะเป็นตัวแทนบ้านต้นนะคะ
อ๋อกลัวเดี๋ยวไม่แฟร์กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะให้น้องต้นเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องต้นเป็นตัวแทนมอบของด้วยนะคะซึ่งเป็นพระธาตุนาดูนค่ะจากจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งถือว่าเป็นโบราณ วัตถุนะคะร่วม 1,300 ปีเลยทีเดียวค่ะมอบกลับไปให้ด้วยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะขอให้คุณพระคุ้มครองคุณน้องด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆจาก True Fantasia นั่นเองนะคะ น้องต้นน้องเต๋าน้องกระชาน้องโบแล้วก็ตีรวมไปถึงป้าแพงด้วย ศิลปินตอนนี้เรามีเวลาจำกัดมากๆเลยทีเดียวนะคะเหลือเวลา15 นาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นศิลปินที่เหลือไม่ว่า